จากวันทำงานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิใจ ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางสาวสินวรี สุนทรแก้ว คุณครูสินวรีสุนทรแก้ว เกิดวันที่ 13 ตุลาคม 2505 ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร สพป.เชียงรายเขต1 ภูมิลำเนาบ้านปางลาวหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านดู่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ที่อยู่ปัจจุบันสามารถติดต่อได้หลังเกษียณอายุราชการ บ้านเลขที่ 73 บ้านปางลาวหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาป.7 โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร จังหวัดเชียงราย ระดับมัธยมศึกษามศ.5 โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ จังหวัดเชียงราย ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูเชียงราย ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2526 ตำแหน่งครู 2 โรงเรียนบ้านขี้เหล็กสปอ.ปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา 1 พฤศจิกายน 2532 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านโนสมบูรณ์สปอ.เทิง สปจ.เชียงราย 16 เมษายน 2534 อาจารย์ 1 โรงเรียนห้วยแม่เลียบสปอ.เมืองสปจ.เชียงราย 1 ตุลาคม 2539 อาจารย์ 2 โรงเรียนนางแลในสปอ.เมืองสปจ.เชียงราย 20 พฤศจิกายน 2556 ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคารสพป.เชียงรายเขต 1 เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เพียรครองตนครองงาน เต็มหทัยยิ้มละไม ปราบปลื้มใจศิษย์ได้ดี
Seek out a star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain, washes our tears all away. Worlds are swaying, someone is praying, please let us come home to stay. If We hold on together. I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, where clouds roll by for you and I. When we are out there in the dark, we'll dream about the sun. In the dark, we'll feel the light warm our hearts, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, as high as souls can fly. The clouds roll by for you.
เรือจ้างวางพาย 60 ปีมีคุณค่า ด้วยรักจากใจสายใยผูกพัน
สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านผู้บริหาร และ เรียนท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน และขอสวัสดีคณะครูทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ดิฉันสินวรีสุนทรแก้วนะคะ ซึ่งได้มาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคารที่นี้เป็นเวลา10 กว่าปีล่วงมาแล้ว และในวันนี้ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ก้าวเข้ามาในงานนี้แล้ว รู้สึกปลาบปลื้มยินดีที่เห็นท่านทั้งหลายได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการในประวัติชีวิตของดิฉัน ดิฉันรู้สึก ปลาบปลื้มจนพูดอะไรไม่ออกนะฉันก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ ดิฉันรู้สึก ปลาบปลื้มตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ เมื่อ 10 ปีก่อน และเห็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนเดี๋ยวนี้มีชื่อเสียงไปในหลายๆด้าน ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของคณะครู แต่ถึงแม้ว่าดิฉันเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของเทคโนโลยี แต่ก็คณะครูของเราที่ในร่วมมือกันตลอดมา ก็ได้ให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ และช่วยเหลือกันตลอดมาจนทำให้ดิฉันอยู่มาได้จนถึงวันเกษียณแห่งนี้ รู้สึกประทับใจยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีจนถึงวันนี้ได้ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อทุกสิ่งทุกประการ และหากแม้นว่าดิฉันเคยพลาดพลั้ง เคยกล่าวอะไรที่เคยไม่เหมาะสมกับทุกๆท่านนะคะ ดิฉันต้องขอกราบขออภัยขอโทษ และขอให้ทุกท่านได้โปรดยกโทษ ให้อโหสิกรรมแก่ดิฉันด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้ดิฉันขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และพ่อปู่แม่ย่าที่เราชาวบ้านดู่เคารพศรัทธาเลื่อมใสตลอดมา ขอได้โปรดนำพรจตุรพิธพรชัยมาปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ท่านผู้บริหาร รองผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคารทุกคน จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดการสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะ ขอขอบคุณค่ะ